ตอนนี้สองประตูหายาก โอ้โห สมมติมีวันนี้มีคนมาให้ล้านหนึ่ง
ไม่ขาย
<laughs> ล้านหนึ่งก็ไม่นะตอนนี้บอกเลย นะ ราคาไม่มีราคากลางอ่ะ โอ้ เบา <laughs> เบา เสียวเหมือนกันนะ แต่มีอาการฉกหน่อย ขับหน้านะ มา อีกรอบหนึ่ง <laughs> อ่ะ นี่เจ้าของรถนะครับ ผมชอบคันนี้เป็นการส่วนตัว
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราอยู่กับเจ้า ae เก้าสิบสอง เป็นรุ่นลูกของ แปดสิบหก นะ บอดี้หายากมากตอนนี้
ครับ
ไม่มีราคากลาง
ใช่ อยู่ที่เจ้าของจะขาย
จะขายแต่น้องไม่ขาย
ไม่ขาย
เคยถามแล้วน้องเขาเหมือนแบบงอนไม่ตอบเงียบ นะชอบดูข้างหน้าเหมือนแปดสิบหก เอาง่ายเหมือนเลย จริงๆบ้านเรามีคนเอาสี่ประตูไปแปลงอย่างนี้เยอะไหม
ต่างกันตรงกันชน ก็มีครับแต่
อืม
แต่ว่ามันก็หาหน้าตัดยากอยู่เหมือนกันแต่ก็มีแต่แต่ก็มีคนทำอยู่ครับ
หายากอีก อืม
หลายคันอยู่
ไฟมันเท่ากับแปดหกป่ะพี่ไม่รู้นะนี่
ผมไม่แน่ใจ คิดว่าน่าน่าจะไม่เท่านะทั้งกันชนทั้งอะไรแต่ว่าองศาความกว้างอาจจะใกล้เคียงกว่าความกว้างรถนะครับ
อืม อืมแต่ระบบมอเตอร์น่าจะคล้ายๆกัน
ฮะ
pop-up ชอบอะไรกับรุ่นเนี้ยเห็นบอกเป็นรถพ่อ
คือมันเป็น ตั้งแต่ตอนเด็กแล้วอะก็เลยแบบว่า
อ๋อ ผูกพัน
ใช่แล้วเป็นรถคันแรกที่พ่อสอนขับ
อ๋อ
สอนขับแล้วก็ขับไปโรงเรียนก็เลย
ชอบเลย
รักรักมันเอา
รักมากเลย
ใช่ใช่
หมดไปเยอะนะพี่ว่ากว่าจะทรงเนี้ย
ใช่หมด
ทั้งสีภายใน
ครับ
ของแต่งนี่แทบข้างนอกไม่ได้ยุ่งมั้ง
ใช่ไม่ได้ยุ่งเลยก็คือของเดิมยังมีอยู่ที่บ้านหมดเลยทั้งทั้งหัวตัดอะไรก็
เฮ้ย อืม
spare ไว้
สแปร์ไว้เพราะชอบอะนะ
สปอย สปอยเลอร์ก็ยังมีอยู่ของเดิมผมผมเก็บของเดิมไว้หมดเลยถ้าจะแบบวันหนึ่งจะทำเดิมก็กลับได้
ไม่น่าทำแล้วมั้ง
ก็คงคงไม่
<laughs> ไม่น่ากลับแล้วนะ
เหนื่อยแล้ว
<laughs> พอไม่มีซันรูฟด้วยพี่ไม่ไม่รู้
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยมันมีปัญหาตรงที่มันปิดปิดตายเพราะว่าผมยังหายางขอบกระจกไม่ได้เพราะว่า
อ๋อ แล้วปกติมีปะ
ปกติมีนะครับรุ่นนี้คิดว่ามีนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวตัวตัวแบบเกียร์ออโต้จะมีหรือเปล่า
อ๋อ อืม อันนี้พาทำอะไรไปบ้างอ่ะมีฝากระโปรงอะที่เห็น
มีฝาโปร่งครับแล้วก็มีเติมลิ้นเป็นทรงแปดหกแต่ว่าไปหุ้มคาร์บอน
อ๋อ ฝาโปรงนี่ของญี่ปุ่นหรือของบ้านเราอ่ะ
ฝาโปร่งเป็นฝาโปร่งเดิมแล้วผมก็ไปโมเอา
อ๋อมัว
ใช่
มันไม่น่ามีนะ
ไม่มีไม่มี
พอดูแบบว่าช่องกะระยะกับไอตัวคอยดี
ใช่ใช่
ทำมาแบบว่า
ตอนแรกติดตอนแรกติดก็ต้องแก้กันไป
แยกกันไป เราก็ทำลิ้น
ใช่ลิ้นลิ้นหน้าเป็นทรงแปดหกแต่ว่าผมไปเสริมให้มันยาวกว่าหน่อยอยากให้หน้ามันดูเตี้ยใช่จริงๆมันมีกาบข้างอีกแต่ว่ามันแตกมันเตี้ยไป
อ๋อคอตตอม อันนี้เฟอร์ราตี้งี้แข็งแข็งโดนปะเครื่องนี้น่าจะสูงนะ
ไม่โดนไม่โดน
อืม
วิ่งสบายเลยถ้าจะโดนก็คือลิ้นไปก่อน
ลิ้นก่อน
<laughs>
ส่วนล้อก็คือทำไมต้องลายนี้เลย W Work
เอ่อได้ได้ต่อจากรุ่นพี่มาครับไปไปทักหาเขามาเขาก็ลงไว้ปีปีกว่าเหมือนเดิมแล้วลองไปเสี่ยงดู
<laughs> ขอสิบห้า
ก็เลยไปขอซื้อตอนแรกเป็นสีดำล้วนแล้วผมก็ไปทำใหม่ ขอบสิบห้ากว้างแปด
นะ และคือเล็งในหัวของสีแดงเหรอหรือยังไง
เอ่อผมถูกโฉลกกับสีแดงตอนแรกเป็นสีดำพ่อพ่อก็ไม่ยอมเปลี่ยนสักทีผมก็เลยเอามาเลย
อ๋อ <laughs> สีแดง
พ่อ ใช่
ของแท้อันนี้คือแป้นตรงหรือทำใหม่
ไม่ทำทำใหม่ครับ
นะมา
ตอนแรกคือจริงๆถ้าถ้าคราฟทรงที่มันเจาะอย่างเงี้ยมันจะเป็นแป้นจะเป็น
อืม
อลู
ฮัลโหล
แต่ว่าผมอยากได้เป็นโทนดำก็เลยเป็นทรง จี ที แล้วก็มาทำแป้นใหม่เจาะไปเลย
จีทีแป้นใหม่ คือแต่งรถพวกนี้มันไม่มีนะ
<laughs> ต้อง create
<laughs> ต้องอะแดปกลับข้างอะของเดิม
กลับข้างเดิมเดิมหมดเลยครับยกเว้นสปอยเลอร์มาติด
สเปเรอร์ของทั่วไป
ของของเซเว่นครับข้างบนเซเว่นใช่ครับส่วนขาก็มาทำใหม่เป็นหุ้มคาร์บอน
ไอเซเว่นเลย อืมท่อ
ท่อเป็นไทเทเนียมของ
อย่างนี้นะ
ที่ยอดซากุระมาครับถ้าจำไม่ผิด
อ๋อของบ้านเราปะ
ใช่ของของบ้านเราครับเพราะว่ารถเทอร์โบมัน ส่วนใหญ่ท่อมันก็ ยิงสดมามันก็ไม่ค่อย
อืม
แหลมแน่นสักเท่าไหร่
มันต้องเล็กไม่ได้มันเหนียวอั้น
อืมอันนี้ของผมเดินสามนิ้วนะครับ
หรือไง ทำนิ้วโอ้ใหญ่เลยนะ
ครับ
แล้วก็โช้คอะคันนี้
โช้คเป็น ดี ทู ครับ
อ๋อดีโท อ่าเดี๋ยวดูภายในดีกว่ากี้ดูห้องเครื่องนะ
ได้ครับเปิดเลยครับ
ภายในก็ทำไม่แพ้ข้างนอกนะ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวให้เจ้าของก็คือ ให้ดูภายในยังคงสภาพตัวเดิมมาอยู่
ใช่
โตต้ามันโบราณไงก็โบราณนะทุกรุ่นนะ
<laughs> ใช่ครับ
สังเกตปะ
ใช่
มีเอกลักษณ์ของเขานะไม่เปลี่ยนเลยนะ
<laughs> ใช่ครับ
เนี่ย ให้ดูเข็มไมล์ก็ยัง
เข็มไมล์
ซูป้าสามสองไอ้เอ็มอาร์ทู
นะ
ทรงนี้หมด
แต่เข็มไมล์อันนี้จะเป็น เก้าพัน แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้รู้สึกจะเป็น แปดพัน ครับ
อ๋อ
ถ้าเป็น สี่ เอ ซุปมันจะเป็น เก้าพัน
อันนี้คือเดินเข็มไมล์ใช้ปกติป่ะหรือว่าไม่ได้แล้ว
ไม่ผมมาดูแค่จอจอนี้จอเดียวกับเข็มไมล์กับดูน้ำมันที่เข็มไมล์
จออย่างเงี้ยเลย อ๋อ เพราะห้องเครื่องมันสวามาต้องไล่ใหม่
ใช่ใช่ต้องไล่ใหม่
อย่างนี้อย่างนี้ง่ายกว่า
ใช่ครับดูจอเดียวเลยจบ
เฮ้ยไอ้ปกติมีไอ้นี่เหรอคาร์บอนหรือว่าทำเอง
อันไหนครับ
โมโพโม
อ๋ออันนี้เป็นตัวตัว
ไม่ค่อยเห็น
พิเศษ
พิเศษว่าอะไรอยู่
หายาก หายากใช่
แผงประตูก็หุ้มใหม่
ใช่รุ่นใหม่
อืม บ่อดีกว่าบ่อน่าจะแพงนะ
<laughs>
เลคาโล ซี เอส ป่ะ
S S P X ครับ
S S C X ตัวไหนวะเห็นมีซูบารุด้วย
ใช่ มันอ่าอันนี้ผมเอามาจาก S สองศูนย์สี่ครับแล้วก็มาทำใหม่
อ๋อตัวท็อปเลย
ใช่
โอ้โห
เพราะว่าจริงๆอาจจะหาแบบปกติแต่ว่าหายาก
เบาะแล้วเนี่ย
แลแลเพราะว่าตอนตอนแรกอะผมใส่บอร์ด
โคตร
ที อาร์ ดี แต่ว่ารู้สึกว่ามันมันนั่งไม่ค่อยสบาย
ให้ดูนะครับ
ก็เลยเอาตัวนี้มาใส่เพราะว่ามันนั่งสบายแล้วมันปรับได้มันเหมือน bucket seat แต่มันปรับได้ตรงนี้ครับ
โอ้ นี่ collab กันนะครับระหว่าง เอส ที ไอ ญี่ปุ่นกับ Recaro อ่ะแล้วเบาะ ที อาร์ ดี ขายไหม
ขายไปแล้ว ช้าไป
ตัวไหนอ่ะ
<laughs> ตัวเดี๋ยวเอารูปให้ดูครับ
ตัวที่มันเป็นทรงนั่งง่ายๆปะไม่ได้หลังแข็งหรือไง
เป็น bucket seat ครับ
สอบ bucket seat สีเทา
อ่าสี เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมหากันมันมีรูปอยู่
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันหลังไมค์ห้องเครื่อง ภายใน
ครับ
ไม่มีอะไรแต่งแล้วนี่
หมดแล้วก็มีส่วนใหญ่ก็เน้นเรียบๆเดิม
โอ้โหสวยมาก เผื่อใครชอบ ไปดูกันได้ ตอนแรกผมก็ตามจีบนะ
ๆครับ
แต่เขาไม่ขาย
<laughs>
ไปดู อ่ะวันนี้ก็สนุกกันแค่นี้ พอดีผมมาซื้อของเขาแหละก็เลยให้เขาขับรถคันนี้มาด้วย และสร้างความระบายเขาอีก
ยินดีครับไม่เป็นไร
อ่ะถามหน่อยทำไมถึงชอบรถพวกรถเก่า
อืม ตอนแรกอ่ะ
นั่งนี่แหละนี่นี่นี่อ่ะคันเรา
ตอนแรกผมไม่ได้ชอบเลยแล้วก็ มามาเริ่มแต่งตอนมัธยมเอ้ยเอ้ยตอนมหาลัยครับเพราะว่าตอนช่วงมัธยมก็ขับคันนี้ไปเรียนแบบเดิมๆเลยสภาพเดิมๆ <laughs> แล้วก็มาแต่งมหาลัยก็เริ่มเริ่มแต่งเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็แต่งไปนู่นไปนี่ใส่เปลี่ยนล้อบ้างอะไรบ้างตามแบบ
คนล้อเลยล้อเลย อืม
ทั่วไปครับ
สาวๆกินมาตอนขับคันนี้ไปไม่ค่อย
ไม่ค่อยอะ <laughs> เสียงดัง
นะ นะ วิตอนเนี้ย ผู้ชายนี่เพื่อนรักเลย
ส่วนส่วนใหญ่ขับไปคนก็ก็งงว่ามันมันแปดหกหรืออะไรบางคนก็มาถามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ เพราะคนไม่รู้คือมันตอนเด็กเราไม่ค่อยรู้เรื่องนะตอนนี้มาศึกษา
เพราะบางคนเห็นคำว่า Trueno ก็คือแปดหกแต่ว่ามันมีตัวนี้ตัว
ใช่ มีรุ่นย่อยเยอะ Trueno ตัว เอ อี เก้าสิบเนี่ย อีร้อย
ใช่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 ครับ
เดี๋ยววันไหนถ้าเจอ อี ร้อยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
<laughs>
ตอนนี้สองประตูหายาก โอ้โห สมมติมีวันนี้มีคนมาให้ล้านหนึ่ง
ไม่ขาย
<laughs> ล้านหนึ่งก็ไม่นะตอนนี้บอกเลย นะ ราคาไม่มีราคากลางอ่ะ แล้วเราก็บอกเลยคนเล่นรถไม่ได้ปั่นนะ
ครับ
ทำไปเยอะ
มันมันแพงมันแพงบางทีมันแพงที่ของของหาหายากอะไรอย่างเงี้ยครับบางบางทีมันก็แล้วแต่คือถ้าให้ถ้าบางคนแบบ
อืม อืม
ถ้าไม่เข้าใจรถมันก็
เอา ยาก
ก็จะบ่นว่าบางคนที่เขาขายขายแพงแต่ว่าถ้าเราไปลองทำเองจังหวะรอใช้เวลาของเนี้ยผมว่ามันเหนื่อยนะ
อืม เอาง่ายๆตอนนี้ถึงคุณมีรถของไม่มีนะ
ไม่มีครับ
ญี่ปุ่นก็ยากเลยนะ
ใช่
เล่นกันทั่วโลก
อย่างสมมติว่าหน้าโดนชนมาอย่างเงี้ย
หน้าตัดอ่ะ
จะหายังไงอะหน้าหน้า
แต่ตอนนี้มีสแปร์แล้วนี่
มีมี
โอเค
ขาดอย่างเดียวคือด้านหลังช่วงข้างหลังตรงแก้มข้างหลังเนี่ยครับไม่มี
ต้องรอซื้อหน้าตัด
หายากแทบไม่มีเลยผมก็หาอยู่
หายาก สวยสวยสวยก็ขอบคุณมากกับ เอ อี เก้าสอง ถูกไหม
ครับ
เป็นรุ่นลูกของ เอ อี แปดหก
ใช่ต่อจาก E แปดหกเป็น เอ อี เก้าสอง Trueno
เอ อี เก้าสอง แต่คันนี้สวอปเครื่องมาแล้ว
ตอนแรกเดินใช่ใช่ครับตอนแรกเดินเป็น
ตอนนี้
ซี เอ Supercharge ซี เอที Supercharge
supercharge เลยนะ เครื่องอยู่ไหนตอนนี้
พังไปแล้ว
พังไปแล้วโอ้โหไม่งั้นพี่ขอซื้อนะ
แล้ว <laughs>
<laughs> พังไปแล้วก็เลยเปลี่ยนสอง แซด
ใช่แล้วตอนแรก เอ็น เอ ก่อนแล้วก็พังแล้วก็มาทำเป็นจบเลย
สอง แซด ก็พัง
ใช่เครื่องตัวแรกพังไป
เท้าเราไม่ธรรมดานะ
<laughs>
<laughs> เท้าเราขับเป็นเอพังนี่ไม่ธรรมดานะ โอ
เครื่องตัวนี้มันปั๊มติ๊กมันแตกครับแต่ว่าอยู่ที่คนขับด้วยแหละผมขับอย่างนี้เองลากรอบ
้ โอ้
รอบรอบตัดตัดไปเยอะแต่ก็
ห้องเครื่องสวยมาก อ่ะง่ายๆคือที่เมื่อกี้คุยกับน้องเขาก็มีอะไรที่หายากนะ
ฝาครับ
ฝานี้
ใช่ หามาสองปี
หามาสองปี ตอนแรกพี่ก็คิดว่าหลักพันเหรอวะ โอ้โหหลักหมื่นไม่น่าเชื่อฝาสีทองนะ
<laughs>
หานาน
ใช่คือหาเคยเจอแต่ว่าสภาพไม่ค่อยสวยผมก็เลยไม่ได้เอา
อันนี้สวย
ใช่สวยเลย
เจอที่ไหนต่างประเทศหรือในประเทศไทยเนี่ย
ในไทยเนี่ยไปไปขอตอนแรกเขาโพสต์มานานแล้วโพสต์ตั้งปีกว่าผมก็เลยลองเสี่ยงทักไปดู
อ๋อ คุกกี้เสียงไทย
ก็เขาก็บอกว่ายังอยู่แต่ว่าจริงๆอ่ะเขาจะเก็บไว้เองผมก็ไปซื้อเขาแล้วเขาก็
ยังอยู่ ใส่ราคาไป
ปล่อยมัน
ไม่มากพอ
<laughs>
<laughs> ห้องเครื่องสวยมาก แล้วก็มีค้ำเนี่ย จี อาร์ ดี ที่หายาก เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อนนี่ให้ดูหน้าตาเป็นแบบนี้รถคันนี้ Trueno อ่ะเดี๋ยวเราคุยเรื่องเครื่องกันต่อก็
ครับ
ทำมาเป็นเทอร์โบ
ครับ
โอ้โหทำห้องเครื่องสวยมาก ใช้เวลานานไหมกว่าจะจบอย่างเงี้ย
อืมทำจริงๆอ่ะมันทำไม่นานครับแต่ตอนรอของจากเมจากอเมริกามันนานเพราะช่วงโควิดพอดีมันมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างครับแต่ว่าบางบางอย่างก็ต้องรอพร้อมกันถึงจะทำได้
อ๋อ อ่ะ เพราะทรงนี้ไม่ค่อยมีคนทำก็เลยถูกปะ
แต่ว่าก็มีก็มีคนทำสองแรกเทอร์โบก็มีอยู่เยอะนะ
อืม อันนี้คือเก็บเหมือนอเมริกาเลย เครื่องมีทำอะไรบ้าง
ก็มีไส้ไส้ในก็เต็ม
ไส้ในก็เต็มแล้ว
ลูกก้านข้อข้อจากข้อข้อเดิมครับแล้วก็ balance ข้อเหวี่ยงใหม่
เดี๋ยวถามให้น้องๆดูก่อน
ครับ
อ่ะถ้าเราเอาเครื่องเดิมมาวางเทอร์โบพังไหม
ไม่พังแต่ว่าผมว่าแรงม้าน่าจะได้ไม่เยอะประมาณสี่ร้อยกว่าเกือบถึงห้าร้อยเต็มที่นะผมว่านะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าแล้วแต่คนขับด้วย
ก็ต้องดูว่าแรงม้าด้วย
คนจูนด้วยใช่ครับ
แต่คันนี้เจ็ดร้อยเคยสูงสุด
เจ็ดร้อยแต่ว่าขับไม่ได้
ขับไม่ได้
คือจริงๆถ้าขับได้ก็ใส่สองสองห้าได้แต่ว่าผมกลัวทรงรถมันเปลี่ยนก็เลยขี้เกียจ
อืม เน้นแบบว่าเฮ้ยดูไม่แรง
ขับแค่นี้พอ
ตอนนี้เหลือห้าร้อย สวยมาก จูนเก็บเรียบร้อยทำสีดำ คุยกับน้องเขาคร่าว
ครับ
เขารู้เกินครึ่งล้านแล้วตอนแรกคิดว่าสามสี่ แพงกว่าเคอีกนะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
ของเป็นของอเมริกาหมดก็เลยแพง
ไอเราก็คิดว่าไอเครื่องเคเนี่ยแพงละ ตัวนี้แพงกว่าอีก แต่จริงก็มีหลาย step นะคนทำเยอะทำน้อย
ใช่ใช่ครับบางบางคนผมก็เห็นมีทำเครื่องเดิมเจ็ตเทอร์โบเขาก็ก็สี่ร้อยกว่านะก็ก็คงขับมาแล้ว
อืม ขับได้อ่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายต่อนี่ห้องเครื่องแล้วเดี๋ยวเรา ขออนุญาตหน่อยคันนี้สวยมาก
ขอบคุณครับ
อือหือ ชอบไฟ pop-up หาไม่ได้เนาะ รุ่นสุดท้ายแล้วรุ่นลูกแปดหก
ใช่แต่ว่ามันขับหน้ามันก็เลยไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่
มีเยอะไหม
ในในบ้านเรา
สี่ห้าคัน
ผมว่าเกินแต่ว่ามันอาจจะมีแบบคนที่
เอาที่วิ่งได้ดีกว่า
เออใช่ใช่ เพราะว่ามันมีสอง gen ด้วยมันมี gen แรกจะเป็นไฟหรี่จะเป็นไฟไฟตรงเนี้ยจะเล็กลงครับ
อ๋อ แต่มันเปลี่ยนได้อยู่แล้วเขาประกันชนใช่ไหมแต่ body เหมือนกัน
เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
อืม
ไฟไฟตรงนี้จะเหลือครึ่งหนึ่ง
อืมเล็กลงอ่ะ
เล็กลงแต่อันนี้จะตัวสุดท้ายเป็น
เป็น minor
ใช่
อืม
minor minor change
แต่ body หายากแล้ว ผมบอกเลยคุณส้มเคยมีขายไปแล้ว ผมไปตามจีบขายไปแล้วสี่แสน
ตอนแรกพี่ก็นึกว่าเป็นรถพี่ส้มเนี่ยครับ
สีดำ
ใช่ตอนแรกเขาบอกว่าสีดำ
อืม
ตอนแรกที่ทักมาก็ผมว่าไม่น่าใช่
นี่รถแท้ปะแท้จากคุณพ่อแล้ว
ใช่
ดีมากอ่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายเพิ่มเติมที่อื่นต่อโอเค